วันนี้มีแสงแดดแต่เช้าเลยนะครับ แสงแดดแต่เช้าเลย อันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่บนฟ้าก็ยัง ปลาในบ่อมันก็ เริ่มโตบ้างแล้ว มันมีหลายชุดครับ ผมเอามาลง ผมเอาลงไว้หลายชุด คงต้องไปเอามาเพิ่มอีกครับ คงจะต้องรีบเอามาเพิ่มละ เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กันหลายอย่าง ปลาในบ่อผมมันมีความมันมันสัมพันธ์ทั้งเงินในกระเป๋าเราด้วย ปลาที่มันโตมาหลายๆชุดที่ผมเอามาลงเนี่ยมันโตไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเอามาทยอยลงมาไม่เท่ากันมันมีผลกับเรื่องของอาหารหัวอาหารที่ผมซื้อมาเลี้ยงมันด้วย เราคงจะต้องรีบเอามาอีกสักชุดหนึ่งดำลงเลย เดี๋ยวตังค์หมดก่อนสิ้นปีเนี่ยผมจะแย่ เพราะผมจะเปลี่ยนหัวอาหารไง เอ่อเวลาเอาปลาชุดใหม่มาลงปลามันตัวเล็กอยู่ เราก็ต้องใช้อาหารขนาดเล็ก แต่ว่าถ้าซื้อทั้งอาหารหลายหลายขนาดมาพร้อมกันมันก็ มีผลกับค่าใช้จ่ายหลายอย่างด้วยนะ เราทุนของเรามันมีจำกัด ทุนผมนี่แหละไม่ใช่ทุนคนอื่น มันมีจำกัด นะผมก็ต้องวางแผนตรงนี้ ผมจะว่าเอามารีบเอามาอีกสักชุดหนึ่ง อาจจะดับลงเลยตอนนี้ มันจะได้เปลี่ยนหัวอาหารไง เพราะหัวอาหารที่ผมซื้อมาข้างก่อนเป็นหัวอาหารมันค่อนข้างขนาดเล็ก เพราะผมจุดประสงค์คือต้องการเลี้ยงอาหารปลา เล็กที่เอามาไงครับ ปลาพันธุ์ปลาเล็ก แต่ว่า มันอยู่ในบ่อเดียวกัน มันไม่ใช่มีปลาแต่ปลาเล็กอย่างเดียว มันมีปลาตัวโตรุ่นก่อนๆที่ผมเอามาลงอ่ะ มันโตแล้ว พอพวกปลาตัวโตเนี่ย เราหว่านอาหารขนาดเล็ก มันก็สิ้นเปลืองครับ สิ้นเปลืองพวกหัวอาหาร เพราะมันกินแต่ละทีมันปากมันกว้างไง มันไม่เหมือนปลาตัวขนาดเล็ก ถ้าปลาเล็กๆที่เราเพิ่งจะเอามาใหม่ มันก็กินอาหารมันก็ไม่สิ้นเปลือง แต่เวลาเราลงบ่อรวมแบบเนี้ย ที่ผมมาลงบ่อรวมทั้งปลาเล็กปลาโตอยู่ด้วยกันเนี่ย เวลาเราใช้อาหารขนาดเล็ก อาหารขนาดเล็กค่อนข้างจะแพงกว่าอาหาร เม็ดโตนะครับ ราคาค่อนข้างสูงกว่ากัน มันก็เลยสิ้นเปลือง ผมก็ต้องรีบเอามาลง มันจะได้ ไล่ ความเติบโตใกล้เคียงกันหน่อย ต้องรีบไปเอาฝนไม่ตก ผมจะได้เปลี่ยนขนาดอาหาร ลดค่าใช้จ่ายอะไรหลายอย่าง การทำแบบนี้มันบางครั้งเรา ทำเกษตรแบบนี้บางครั้งเราคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ยิ่งเรายังไม่มีรายได้อะไรต่างๆแบบผมเนี่ย มันต้องคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรตรงไหนที่เราจะประหยัด อย่างเช่นเลี้ยงปลาแค่เลี้ยงปลาเนี่ยครับเรื่องอาหารนั่นก็มีผล อย่างผมเอามาลงอย่างที่ที่บอก บอกเอาไว้ เอามาลงหลายๆชุดในบ่อเดียวกัน แล้วผมไม่ได้เลี้ยงในกระชังนะครับ ผมเลี้ยงมันแบบในบ่อให้มันอยู่แบบตามธรรมชาติแบบพยายามสร้าง สภาพแวดล้อมแบบธรรมชาติเหมือนที่มันอยู่ธรรมชาติอ่ะ เป็นบ่อดิน เป็นบ่อดินใน ให้มันอยู่กับไปธรรมชาติจริงๆไม่ได้เอาลงแยกเป็นกระชังกระชังดังนั้นเมื่อมันอยู่รวมกันแบบนี้อาหารที่เราเลี้ยงเนี่ยมันก็จึงกินอาหารแบบเดียวกัน ขนาดเดียวกัน แต่ผมก็ต้องปรับสภาพตัวนี้ก่อน ให้มันได้เติบโตใกล้เคียงกันหน่อยหัวอาหารมันจะได้ไม่สิ้นเปลืองมากครับ ก็โตโตเยอะแล้วครับรุ่นก่อนๆที่เอามาลงในตัวโตเยอะแล้ว เอาลงให้มันเต็มบ่อเลย ยังฝนก็พอจะพึ่งมันได้อีกประมาณสักเดือนหนึ่งครับที่ผมปลูกเอาไว้ก็จะได้พึ่งน้ำฝนอยู่ก็จะเบาแรงในการบริหาร ร่างกายของตนของตนเอง ลงได้เยอะอยู่ เพราะว่าเดือนหนึ่งถ้าฝนตกติดต่อกันเดือนหนึ่งมันมันก็ไม่ได้ติดต่อทุกวันนะครับแต่ว่ามันอย่างน้อยก็ได้พึ่งมันมากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้พึ่งมันเกือบเต็มร้อยแล้วพึ่งน้ำฝนอย่างเดียวนะเพราะถ้าได้หมดหน้าฝนเนี่ยมันไม่มีฝนแล้วก็คือผมก็ต้องใช้แรงในการลด ถ้าหากเราปลูก เอาไว้ช่วงที่ยังมีฝนอยู่ เมื่อมันโตเต็มที่ไม่ใช่โตเต็มที่เมื่อมันมันโตแบบไปสามารถที่มันจะพึ่ง เหยื่อยึดดินยึดอะไรได้แล้วเนี่ยมันก็เบาแรงในการดูแลรักษาในการลดน้ำลดอะไรต่างๆครับ ตรงนี้มันสามารถ จริงๆแล้วมันสามารถดึงน้ำจากไอ้ระบบโซลาร์เซลล์มาถึงอยู่นะ เพียงแต่ อันมีปัญหาเรื่อง อะไรหลายอย่างอยู่ในการจัดการในการบริหารเพราะผมต้องดึงสาย ส่งน้ำมาแล้วมัน พื้นดินมันไม่ใช่พื้นดินแบบเรียบเสมอกันครับ มัน อะไรหลายอย่างในการจัดการมันมีปัญหาอะไรหลายอย่างของผมแหละผมอยู่ตรงนี้ผมก็ผมก็ดูปัญหาหลายๆอย่างในการแก้ปัญหาอยู่ตรงนี้อยู่ พอดึงมาได้แต่ว่าพื้นดินมันต้องปรับใหม่ พื้นดินมันสูงๆต่ำๆมันก็มีปัญหาในการดึงระบบสายน้ำมาด้วย ในการส่งน้ำส่งอะไรหลายอย่าง ก็จะ แก้ปัญหาหลายอย่างไปพร้อมๆกัน ภายในสิ้นปีนี้ก็คงจะ <laughs> พอเป็นรูปเป็นร่างอะไรหลายอย่างได้อยู่มั้งครับ ขึ้นปีใหม่ก็หาทุนมาเพิ่มอีกหน่อย ก็คงจะ ให้มัน งานของผมมันเดินหน้าได้สะดวกกว่านี้หน่อย ปัญหาตอนนี้คือผมวางแผนเอาไว้หลายอย่างอยู่แต่มันติดขัดเรื่องเรื่องทุนที่จะมาลงเฉยๆตัวโตแล้ว ปีหน้าไปนี่ก็โตเต็มสระหมดแล้วครับเนี่ยปลาพวกเนี้ย แต่พืชที่ปลูกไว้แล้วรอบสระนั่นก็คงจะโตเต็มที่เหมือนกัน